สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตล้อ ขอบ 18 มือ 2 นะครับที่มีอยู่นะครับผม วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 24 ตุลานะครับผม แล้วเราจะพามาชมล้อมือ 2 นะครับ ที่ยังมีเหลืออยู่นะครับผม ครับไปพบกับชุดแรกกันเลยนะครับ ผมว่ามีล้ออะไรบ้างนะครับผม ครับผมชุดแรกชุดนี้ก็จะเป็นล้อ ลาย TE 37นะครับขอบ 18 ขนาด 6 รูนะครับ ขนาด 6 รูสเปคของล้อก็ หน้า 9.5 หลัง 10.5 นะครับผม มาพร้อมกับยางคู่หลัง 255 45 18 นะครับ 255 45 18 นะครับผมคู่หลังครับ แล้วก็สำหรับคู่หน้าก็จะเป็น 245 45 18 นะครับผมปี 18 เหมือนกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพยางต่อครับว่าสภาพยางเป็นยังไงครับ ครับสภาพยางสำหรับคู่หลังนะครับ ยางสวยนะครับ ปี 18 คู่หลังสภาพสวยนะครับ ปี 18 คู่หลังนี่สภาพสวยมากครับ ปี 18 ครับ มาดูคู่หน้าครับผม คู่หน้านี้สภาพไม่สวยนะครับ มีกินในครับ มีกินในทั้งสองเส้นเลยครับ สภาพไม่สวยครับคู่หน้า กินในครับ กินในสองเส้นเลยครับ ก็ตีแถมๆไปนะครับ เพราะว่า เราขายราคาไม่แพงอยู่แล้วนะครับผม ครับสำหรับสภาพล้อก็ โดยทั่วไปก็สวยนะครับผมมีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับผมนะครับ เป็นงานเลเซอร์ขาวเลยครับนะครับ งานเลเซอร์ขาวครับไม่ใช่งานสติกเกอร์ครับชุดนี้ ดูสภาพล้อครับ ก็มีรอย นิดๆหน่อยๆตามการใช้งานครับผม ไม่ได้มีรอยเยอะนะครับเนี่ยครับ เลเซอร์ขาวครับดูชัดๆครับ ขนาด 6 รูนะครับ นี่ครับงานเลเซอร์ขาวแล้วดู โดยรอบครับ โดยรอบ วงนี้ก็ถือว่าสวยนะครับไม่มีรอยนะครับวงนี้ครับ ดูอีกวงครับนี่ครับก็มีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานครับงานเลเซอร์ขาวทุกวงนะครับผม ขนาดความกว้างหลัง9หน้า 9.5 หลัง 10.5 นะครับผม มาพร้อมยางปี 18 นะครับ ครับสำหรับล้อชุดนี้ก็ใส่ได้กับ รถกระบะทั่วไปนะครับที่เป็น6รูนะครับผม กระบะตัวเตี้ยครับตัวนี้เพราะว่ายางเป็นยางเบอร์เตี้ยนะครับ ใส่ได้หมดนะครับผม ดีแม็กมาสด้าฟอร์ดครับ ใส่ได้หมด ครับสำหรับชุดนี้ สำหรับราคาชุดนี้เราก็ขายอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ 7,000 บาทก็ ไม่แพงนะครับผมแค่แม็กก็คุ้มแล้วครับราคานี้ 7,000 บาทครับชุดนี้ 7,000 บาท ครับแล้วเราก็มาชมกันต่อในชุดที่2เลยครับ ชุดที่2นี้ก็จะเป็นล้อ TE 37เหมือนกันนะครับผม สเปคล้อ หน้า 9.5 หลัง 10.5 เหมือนกันนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นงานสติกเกอร์ครับเป็นงานสติกเกอร์ขนาด6รูนะครับ6รู6รูขนาดยางนะครับผมมาชมขนาดยางครับขนาดยางก็265 60 18ปี18นะครับผมสำหรับชุดนี้ก็เป็นยางยูต้านะครับผมยางยูต้าสภาพยังพอใช้ได้อยู่ครับยูต้า265 60 18นะครับเนี่ยครับนี่เป็น ภาพนะครับยางคู่หลังนะครับ คู่หลังก็สวยๆนะครับ ให้ดูทุกเส้นนะครับผมให้ดูทุกเส้นครับ นี่ครับ คู่หน้าก็มีกินข้างหน่อยนะครับผมคู่หน้า ก็มีกินข้างนะครับ ครับคู่หน้าก็มีกินข้างเหมือนกันนะครับผม ครับเดี๋ยวดู สภาพล้อแต่ละวงนะครับผม นะครับ ล้อชุดนี้ถือว่าสวยมากนะครับแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับเนี่ยครับ ผมให้ดูทีละวงเลยนะครับผมให้ดูทีละวงนะครับผม นะครับเดี๋ยวยางดูยางชัดครับนี่ครับยางหน้าจะมีกินข้างนะครับกินข้างนิดนึง แต่ยังใช้ได้ครับชุดนี้ยังใช้ได้ สภาพยางก็คือว่ายังใช้ได้อยู่ครับ นะครับ ดูแต่ละวงครับนี่จะให้ดูในแต่ละวงครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับแทบจะไม่มีรอยครับสำหรับชุดนี้ เป็นยางสูงนะครับสำหรับกระบะตัวสูงนะครับ VMAX Vigo นะครับผม Mazda Ford ใส่ได้หมดนะครับเนี่ยครับ แทบจะไม่มีรอยนะครับสำหรับชุดนี้ ครับ ครับแล้วเราก็มาชมกันต่อในชุดที่3นะครับชุดที่3ที่เรามีอยู่ครับชุดที่3ก็เป็นชุดนี้ครับ ก็เป็นล้อ TE 37นะครับอ๋อแป๊บนึงครับแป๊บนึง พอดีลืมบอกราคาชุดนี้นะครับ สำหรับชุดนี้ครับชุดที่2ครับที่รีวิวไปเมื่อกี้ครับ ชุดนี้ ราคาก็ถือว่าถูกมากนะครับ ราคาชุดนี้อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0857743191 หรือว่า ไลน์ 0857743191 นะครับผม ครับแล้วเราก็มาชมกันต่อในชุดที่3นะครับ ชุดนี้ก็เป็น ล้อ TE 37เหมือนกันนะครับขนาด6รูนะครับ เป็นยางขนาดสูงเหมือนกันนะครับผมเป็นยางขนาดสูงเหมือนกัน ก็เป็นยางเบอร์265 60 18นะครับปี17นะครับชุดนี้ปี17ครับ นี่ปี17พามาดูสภาพล้อในแต่ละวงก่อนนะครับก็ นี่ครับ ล้อก็ยังสวยอยู่นะครับแทบจะไม่มีรอยนะครับชุดนี้ นะครับ ก็มีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับมีรอยบ้างตามการใช้งานอยู่ ครับดูให้ดูในแต่ละวงครับดูช้าๆครับไม่ต้องรีบครับดูช้าๆชัดๆช้าๆชัดๆไม่ต้องรีบนี่ครับมีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ แต่สภาพทั่วไปสวยครับ อย่างเงี้ยครับผม นี่ครับมีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับผม ครับสำหรับชุดนี้ก็ใส่ได้กับกระบะยกสูงทั่วไปนะครับ ดีแม็กวีโก้ มาด้า BT Ford Ranger นะครับอิซูไททันใส่ได้หมดครับผมพามาดูยางครับยางนี้เป็นยางปี17นะครับ ดอกสวย ดอกสวยทุกเส้นนะครับชุดนี้ไม่มีกินข้างครับดอกสวยทุกเส้นครับ ปี17นะครับดอกสวยทุกเส้น ดูชัดๆช้าๆชัดๆครับไม่ต้องรีบนี่ครับ ดอกสวยทุกเส้นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ดูกันเอาครับดูกันเอา นี่ครับทำให้ดูชัดๆแล้วครับสวยทุกเส้นครับดอกยาง เนี่ยครับแม็กตัวนี้เป็น สี นี้ จะสว่างกว่าชุดนี้นะครับผมเป็นสีคนละสีนะครับนี่เป็นสีสว่างอันนี้เป็นสีเข้มครับ นี่ครับ สภาพก็ โดยรวมถือว่าสวยนะครับชุดนี้ครับโดยรวมถือว่าสวยครับสำหรับราคาชุดนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทเหมือนกันครับซึ่งราคาก็เท่ากับชุดนี้นะครับผม 9,000 บาทท่านใดที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผมที่เบอร์โทร 0857743191 หรือว่าทักไลน์มาก็ได้ครับ 0857743191 นะครับไลน์กับเบอร์โทรคืออันเดียวกันนะครับผม โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับถ้าสนใจชุดไหนนะครับผมหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจัดส่งรูปให้ดูทางไลน์อีกทีนึงนะครับผม นี่ครับ ต่อมาผมก็จะพามาชมชุดที่4นะครับผมอีกชุดหนึ่งนะครับผมที่เรามีอยู่นะครับผมสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นล้อ เรียกว่าล้อ ลาย RPF1 นะครับผมล้อลาย RPF1 นะครับผมแล้วมาดูสภาพของแต่ละวงกันนะครับผมอันนี้ก็เป็น ขนาด6รูกันนะครับผมขนาด6รูขอบ18นะครับผมขอบ6รูขอบ18นี่ครับสภาพแม็กอันนี้ แทบจะไม่มีรอยเลยครับผมชุดนี้แทบจะไม่มีรอยเลยครับ ขอบ18 6รูเหมือนกันนะครับผมสเปคแม็กก็หน้า 9.5 หลัง 10.5 นะครับ นี่ครับล้อในแต่ละวงครับ นี้สภาพสวยนะครับแทบจะไม่มีรอยนะครับผมในแต่ละวงเนี่ย ล้อมือสองที่สภาพเกรด A ครับผม เนี่ยครับ แล้วสำหรับยางครับก็จะเป็นยาง มิชลินนะครับผมตัวนี้ยางยี่ห้อเลยครับยางมิชลินนะครับผม ยางมิชลินครับ แล้วก็ขนาดยางก็265 60 18ครับ ปี15ครับผมตัวนี้ปีอาจจะเก่าไปหน่อยนะครับผมปีอาจจะเก่าไปหน่อยแต่ว่า ยางยังสภาพดีนะครับผมยางยังสภาพดี ให้ดู ดอกยางแต่ละวงนะครับอันนี้ยางไม่มีกินข้างนะครับสภาพก็ยังถือว่าพอใช้ได้นะครับผมสภาพสำหรับยาง ชุดนี้ครับเป็นยางมิชลินด้วยนะครับเนี่ยครับในแต่ละเส้นครับดูชัดๆช้าๆชัดๆครับ นะครับสภาพ สำหรับสภาพยางในแต่ละเส้นนะครับผม ถือว่าสวยงามมากนะครับผม สภาพยางในแต่ละเส้นถือว่ายังพอใช้ได้นะครับผมสำหรับยางปี15เนี่ยครับผม สำหรับ ชุดนี้นะครับผมชุดนี้ราคาก็ ทางร้านเราก็ขายอยู่ที่ราคา 8,500 บาทนะครับผม แค่แม็กนี่ก็ คุ้มแล้วครับผม ยางก็ตีเป็นแถมไปนะครับผมราคานี้ นะครับ สภาพนี้ครับสภาพเกรด A นะครับผม นี่ครับโดยรวมตอนนี้เราก็มีเหลืออยู่ 4 ชุดนะครับผมสำหรับวันนี้ครับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0857743191 นะครับผมหรือเป็นไลน์ก็ 0857743191 เหมือนกันนะครับผมหรือท่านใดที่สะดวก มา ดูที่ร้านนะครับผมร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมติดถนน304นะครับผมนี่ครับถนน304ครับ ครับถนน304ครับซึ่งร้านตั้งอยู่ข้างกับเซเว่นนะครับเนี่ยเซเว่นข้างกับเซเว่นโรงเรียนสายมิตรนะครับผมท่านใดที่มาไม่ถูกก็โทรมาสอบถาม เพิ่มเติมได้นะครับผม นะครับให้ดูภาพรวมอีกทีนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีล้อเข้ามาใหม่แล้วก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับผมรับรองมีล้อ ให้ชมตลอดนะครับผมแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่าหรือจะมีการอัปเดตราคาปรับราคายังไงก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ